สวัสดีค่ะช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะพามาย้าย หอมแบ่งที่ปลูกในถาดหลุมเนี่ยค่ะ เขาเริ่มแบบ โตแล้วเนาะ มันพร้อมที่จะย้ายแล้วแหละแต่ย่าจ๋ายังไม่ได้ย้ายสักที เดี๋ยวย่าจ๋าจะย้ายมาไว้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือ เป็นที่ย่าจ๋าปลูกหอมแบ่งรอบที่แล้วแหละค่ะย่าจ๋าหมักดินไว้แล้วหมักกับขี้วัวอย่างเดียวนะคะขี้วัวแล้วก็รดน้ำหมักนิดหน่อย หมักเอาขี้วัวลงมาคลุกไปแล้วเนี่ยค่ะยังเป็นก้อนๆอยู่เลย เนี่ยค่ะก็เป็นขี้วัวนะคะแต่ย่าจ๋าจะเอาดินที่ย่าจ๋าผสม ปรุงปลูกนะคะลงไป โรยกบด้านหน้าด้วยนิดหน่อย เพราะว่า ถ้าโรยไปเยอะเดี๋ยวเขาก็ตรงเนี้ยมันเป็นที่ย่าจ๋าฝังเสาเข็มไว้เพื่อต่อเติมออกมานะคะลงเข็มไว้ ลงเข็มไว้ตรงเนี้ยค่ะ ที่ตอนย่าจ๋าต่อเติมบ้านก็จะลงเข็มตรงนี้ไว้แล้วก็ลงไว้1 2 3 4 4 จุด4 จุดหรือ 6 จุดนะคะประมาณนี้แหละ เนี่ยค่ะก็ตรงเนี้ยมันก็ไม่ทะลุลงดินนะคะมันเป็นปูนเนี่ยค่ะตื้นแค่นี้เองข้างล่างเขาจะเป็นปูนเนี่ยค่ะปูนแล้วตรงเนี้ยคือเขาเอากระเบื้องมาทำแบบ เขาเรียกอะไรตอหม้อเหรอ อย่างนั้นนะคะตอหม้อแล้วมั้งเขาเรียก ก็คือเนี่ยค่ะตรงนี้จะเป็นปูนก็แค่นี้เองลึกแค่นี้เองย่าจ๋าก็จะเอาดินปรุงปลูกของย่าจ๋าลงกบหน้านิดนึง กบหน้านิดนึง โอ้ยมือย่าจ๋ารู้สึกว่าจะเจ็บนิ้ว ค่ะไม่เยอะนะคะ ก็ประมาณ เนี่ยค่ะไม่เยอะมากก็คือผสม ปรุงปลูกผสมลงไปด้านหน้านิดหน่อย ขี้วัวมันก็จะเป็นก้อนอยู่เนี่ยค่ะถ้าเห็นก็บี้บี้บี้ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ตรงนี้มัน ปลูกหอมแบ่งได้ปลูกผักชีต้นหอมเดี๋ยวย่าจ๋าวันนี้จะปลูกหอมแบ่งเสร็จก็จะเอาผักชี แซมลงไปด้วยนะคะ ผักชีไทยที่ย่าจ๋าบ่มไว้ ย่าจ๋าแช่ไว้กะว่าแช่ไว้แค่คืนเดียวย่าจ๋าจะเอามาโรยเมล็ดเลย แล้วทีนี้ย่าจ๋าไม่ได้ทำนะคะก็คือมันก็เลย งอกในเนี้ยแล้วก็พอเริ่มงอกแล้วย่าจ๋ายังไม่ได้เปิดดูอีกเลยหลายวันแล้วเริ่มงอกบ้างแล้วแต่ที่ลงยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ย่าจ๋ายังไม่ได้หากระถางเตรียมโรยเลยกล่องโฟม กล่องเดิมก็เอา เซลลี่ลงแล้ว ก็ยังไม่มีที่ลงนะคะ เนี่ยค่ะย่าจ๋าก็จะโรยไว้แบบนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนย่าจ๋าลงต้นหอมเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราก็มาลงต้นหอมกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นหอมจ้าจ๋า เดี๋ยวจ้าจ๋าก็จะทำเป็น เรากะนะคะ กะว่าเราลงประมาณไหน เราก็เอาต้นหอมวางเลย ยายจ๋าคิดว่ารากเห็นไหมคะ รากเขาออกเยอะแล้วยายจ๋าก็วางเลยค่ะ วาง อุ้ย เห็นไหม คือ รากเขาลงไปเยอะแล้วค่ะ แต่ว่าดินยายจ๋าเขาร่วนมากค่ะ ก็แตก <laughs> ก็วางค่ะ จะลงตรงไหนก็วาง นะคะ บางอันดินเขาร่วนมาก วันนี้ยายจ๋ายังไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ เราวางไว้ เราก็กะเอาค่ะว่าเราจะลงตรงไหนบ้าง นี่ค่ะ ดินเขาออกมาไม่หมด นะคะบางอันก็ออกมาหมด อุ้ยยายจ๋าบิด เดี๋ยวก็ต้อง เอานี้มาวางก่อนนะคะ ยายจ๋าไม่ได้หาโฟมมาวางรอง เดี๋ยวเอาค่ะเอาโฟมมาวางก่อนนะคะ จะได้ยกง่ายๆ ถาดก็คือใช้มาตั้งแต่เจ๊จ๋าเริ่มปลูกผักครั้งแรกรู้สึกว่า หลายปีแล้วค่ะ แล้วตั้งแต่ไม่ใช่ปลูกผักครั้งแรกนะคะ คือซื้อถาดหลุมมาเพาะครั้งแรกเจ๊จ๋าก็จะวางไป มันก็เลยเริ่มกรอบบ้างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะดูสิคะ รากเขาออกมาแบบนี้เลย เจ๊จ๋าก็จะ ปลูก ที่จริงเจ๊จ๋าว่าจะ นี่ค่ะ เอาเล็กบ้างดีกว่า ไม่ต้องเอาอันใหญ่หมด เพราะว่าเดี๋ยวจะไปลงในถุงดำด้วย ไม่จ๋าปลูกเลยดีกว่า มันเอื้อมนะคะ เอื้อม จ๋าก็ขุดหลุมแล้วก็วางลงไปเลย กบเลยนะคะยายจ๋ายังไม่ได้รดน้ำก็ลงให้มันมิดเลยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้รดน้ำเนาะ ถ้ารดน้ำมันดินมันก็จะยุบลงไปอีก พอเดี๋ยวเราจะเหลือช่องว่างไว้ เพื่อที่จะเอาเมล็ดผักชีไปลงนะคะ นะคะ ประมาณนี้แหละ ฝังลึกไปหน่อยมั้งยายจ๋าว่า ปลูกห่างไปหน่อย ห่างไปหน่อยขยับไปหน่อย ก็ขุดหลุมเลย วางเลย อาจจะแถวไม่ค่อยตรงนะคะย่าจ๋าก็กะว่า เอาให้มันไม่ห่างมาก บริเวณรอบนอกย่าจ๋าก็จะปลูกผักชี เม็ดผักชีโรย อุ้ย <laughs> ดินเขาร่วนเกินไปค่ะ มันก็จะประมาณนี้แหละ ย่าจ๋าไม่เอาห่างมาก เขาใช้เวลาในขยายกอนานเราก็ไม่ต้องเอาห่างมาก ไม่ต้องห่างกันมากค่ะ เพราะว่าเรากะว่าพอมันงามย่าจ๋าก็ถอนกิน ลูกค้าเขารออยู่ถอนกินถอนขายได้เลย ไม่ต้องให้มันแตกกออะไรมากมายหรอกค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะ เขาลากเขาเดินเยอะแล้ว เขาอยากจะลงดินแล้ว ดูตุ่มรากเขาเดินหมดเลย วันนี้อากาศครึ้ม มีแดดช่วงเช้านิดหน่อยแล้วมันก็จะครึ้ม ครึ้มฝน ฝนตกเมื่อคืนค่ะ หนาว วันนี้อากาศหนาวด้วย วันนี้อากาศหนาว หนาวเหมือนหน้าหนาวเลยค่ะ เข้าเมษาหน้าร้อนแล้วอากาศหนาวเฉยเลย นี่ยายจ๋าก็ไม่ค่อยได้ดูพยากรณ์อากาศอะไรหรอกค่ะ แต่รู้แต่ว่าเมื่อคืนฝนตกในปรอยๆ แล้วก็ตื่นมามันก็จะหนาวเลย อากาศเย็นค่ะ เมื่อกี้ยายจ๋าดูผักชี ยายจ๋าบ่มไว้ตอนแรกมันงอกเป็นรากออกมาแบบหลายต้นเหมือนกันค่ะ แล้วยายจ๋าเอารอบนี้ยายจ๋าเอาทิชชู่เนาะ เอาทิชชู่ไปห่อไว้มันชื้นมากยายจ๋าว่าไอ้ต้นที่มันงอกแล้วมันเน่าไปแล้วค่ะ มันตายไปเลย มันก็เลยแบบ ยายจ๋าก็จะเอาเป็นเม็ดที่บ่มไว้นะคะ ไม่รู้จะงอกหรือเปล่าเนาะ มันหมดอายุแล้วแหละยายจ๋าว่า ยายจ๋าว่าต้นผักชียายจ๋ามันหมดอายุแล้ว เอ้ยเมล็ดผักชียายจ๋าหมดอายุแล้ว ง่ายค่ะ วิธีเนี้ยลงถาดหลุมไว้อย่างเงี้ย รอพื้นที่นะคะ รอหมักดินรออะไรเงี้ยค่ะ มันทำง่าย มันปลูกง่าย ที่จริงอะปลูกตอนกลางวันก็ได้ แต่ยายจ๋า บางวันมันร้อนมากยายจ๋าก็ไม่ออกมา แต่วันนี้มันแดดยายจ๋าพอแดดยายจ๋าก็อากาศดียายจ๋าก็นอนอยู่ในบ้าน วันนี้อากาศดี อากาศหนาวไม่อยากออกบ้านอีก แต่ถ้าแดดนี่ย่าจ๋าบางทีย่าจ๋าก็ไม่สนใจว่าแดด แต่ว่าพออากาศหนาวดัน ดันไม่ออกมาทำงาน มีงานให้ทำในบ้านค่ะวันนี้ย่าจ๋าทำงานในบ้านเยอะหลายอย่าง ก็เลยไม่ได้ออกมาทำข้างนอก ทำในบ้านบ้างข้างนอกบ้าง ก็เปิด โกยดินขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เอาวางลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกดอะไรเลย ก็เอาดินกลบ เดี๋ยวรากเขาก็ออกหากินเอง เดินรากเดินเองนะคะ รากเขาเดินของเขาเอง เราก็ไม่ต้องไปเอาดิน ไม่ต้องกด ขุดเฉยๆค่ะ ขุดหลุมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขุดหลุมแล้วก็เอาวางลงไป แล้วก็เอาดินกลบ ต้นเล็กต้น อันนี้แบบดึงไม่ขึ้นค่ะ ดินแตกก่อน เดี๋ยวเรารดน้ำดินเขาก็จะยุบลงไป อ้าวแมวมาร้องอะไรตรงนี้ ดูแมวมาร้อง ร้องเฉยเลย แมว บ้านย่าจ๋าไม่เคยเลี้ยงแมวแต่แมวเยอะนะคะ แมวชอบมาอยู่ ทั้งแมว แมวเมื่อก่อนมีหมา แต่ตอนนี้ไม่มีใครเขาเลี้ยงหมาค่ะเขาเลี้ยงแมวกัน แล้วเราก็ จะเอาเมล็ดผักชีมาโรยระหว่างร่องเนี่ยค่ะ ทั้งหมดเลย แต่ย่าจ๋าว่า ตรงกลาง ก็คือเราจะได้อาศัยผักชีกินด้วยค่ะ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่เป็นวิธีที่ดีนะค่ะ แต่ว่าถ้าโรยบริเวณริมๆอย่างเงี้ยค่ะ เอาผักชีหยอดเป็นหลุมๆมันจะดีค่ะ แต่ตรงกลาง ย่าจ๋าว่า หยอดบ้าง ตรงเนี้ยค่ะ หยอดบ้างนิดหน่อย หยอดระหว่างต้นค่ะ หยอดระหว่างต้น แต่ตรงริมๆเนี่ยค่ะ หยอดได้ เดี๋ยวย่าจ๋าจะทำให้ดูนะคะ อากาศก็จะครึ้มๆมืดๆนิดนึงนะคะ เนี่ยตอนแรกยายจ๋าบ่มไว้มันงอกแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือมันเน่าตายไปยายจ๋าเอาทิชชู่ห่อไว้ แต่ว่าต้องลองดูนะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียของ มันงอกนิดหน่อยเองค่ะ งอกไม่เยอะ เดี๋ยวยายจ๋าก็จะ อ้าว แมวยายจ๋าก็จะเอาหยอดเลยนะคะ หยอดเป็นหลุมเลย หยอดเป็นหลุมทำหลุม แล้วก็เอาเม็ดผักชีหยอด หยอด ไม่ต้องเยอะมาก หยอดนิดหน่อย นะคะ พอเราจะได้กินผักชีด้วยเนาะ ก็หยอดไป ทำเป็นหลุม ทำเป็นหลุมนะคะ เนี่ยทำเป็นหลุมยายจ๋าก็หยอดไป 3-4 เมล็ดก็แล้วแต่เลยนะคะ นะคะ หยอดออกไป แล้วก็ ทำตอนเย็นเดี๋ยวยายจ๋าต้องไปรดน้ำที่สวนนู้นอีกนี่ค่ะ ก็วางลงไปแบบนี้ อันนี้ก็หยอดตามข้างนะคะ ตามข้างนี้เลย เจ๊จ๋าว่าเจ๊จ๋าไปเอาดินมากบดีกว่า ไปเอาดินที่เจ๊จ๋าปรุงปลูกอะมากบ นะคะ เจาะเป็นหลุม แล้วก็เอาเมล็ดผักชีหยอดลงไป หยอดกี่เม็ดก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลย แล้วแต่สะดวกนะคะ กะปริมาณเอา มันเยอะ ถ้ามันงอกเยอะก็ดี ก็ถอนกินไปต้นเล็กๆก็ถอนกิน ทำเป็นหลุม ค่ะ เป็นหลุมอย่างเงี้ย ถ้าเอาหยอด ทำรีบๆค่ะ วันนี้ยายจ๋าไม่กะจะทำคลิป แต่พอ แบบอยากเอาต้นหอมลงแล้ว เพราะต้นหอมมันเหลือน้อยแล้ว แต่ไม่มีต้นหอมกิน ยายจ๋าก็จะหยอดตรงนี้ นี่ค่ะ จิ้มลงไปเลย จิ้ม จิ้ม ตามอย่างนี้ค่ะ ทำเป็นหลุม จิ้มไป จิ้มไป ระหว่างนี้ค่ะ ปลูกรวมกันอย่างนี้ค่ะ เราจะได้มีผักชีต้นหอม แต่ยายจ๋าก็ลุ้นนะคะ ว่ามันจะงอกไหมรอบนี้ เพราะว่าเขาหมดอายุเยอะแล้วเหมือนกันนะ นานแล้วเนาะ ที่เหลือยายจ๋าจะเอาไปใส่ในถาดหลุมค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน เขาเอาเมล็ดผักชีหยอดในถาดหลุม นะคะ แต่ไม่รู้เขาจะงอกหรือเปล่า ที่วางถาดหลุมยายจ๋าก็ไม่ค่อยมี เดี๋ยวค่อยไปทำใหม่ เดี๋ยวค่อยบ่มใหม่เนาะ นะคะก็เยอะนะ หยอดทีก็มือหนักค่ะยายจ๋ามาเป็นกระจุกกระจุกเวลามันงอกที มันก็งอกเยอะ แต่อันนี้ยายจ๋าไม่แน่ใจว่าจะงอกไหม ก็หยอดไปค่ะยายจ๋าก็กะเอาเนาะ ค่ะก็ทำแบบนี้ค่ะ ไปจนหมดแปลงนี้เลยเจ๊จ๋าก็จะทำเป็นหลุมๆแล้วก็เดี๋ยวเจ๊จ๋าจะไปเอาดินที่เจ๊จ๋าปรุงปลูกนะคะ หรือไม่เราก็เอาดินในแปลงนี่แหละค่ะกลบเลย เจ๊จ๋าก็จะปลูกแบบนี้นะคะ ไป ถ้าเอาดินในแปลงกลบก็คือกลบอย่างนี้เลยค่ะกลบไปแบบนี้เลย นะคะกลบไปเลย กลบไปเลยเอาดินกลบไปเลย หรือว่าเราจะไปเอาดินที่เราผสมไว้มากลบก็ได้นะคะนี่ค่ะ กลบอย่างนี้แหละ กลบลงไปเลย กลบให้มิดเม็ดผักชีนะคะ งอกไม่งอกแล้วเราค่อยมาลุ้นกันเนาะ ว่าเขาจะงอกไหม กลบเลย กลบไปเลย เกลี่ยดินในแปลงนี่แหละกลบ กลบไปเลย เราก็จะถ้ามันงอกให้นะคะ ก็คือสมัยก่อนแม่พาปลูกแบบนี้นะคะ ตามบริเวณรอบๆอย่างนี้ค่ะ รอบแปลงผักต้นหอมเลย เขาจะโรยเมล็ดผักชีไว้รอบเลยค่ะ แต่อันนี้ยายจ๋าแบบ แปลงเล็กเนาะจำลอง ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็พาปลูกเอาย้ายต้นหอมในถาดหลุมลงแปลงปลูกขนาดเล็กของยายจ๋าเนาะแล้วก็ปลูกผักชีไปด้วย นะคะ ปลูกผักชีแซมไประหว่างต้นนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียพื้นที่แล้วจะได้กินทั้งผักชีและต้นหอมค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็พาปลูกไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกเลยค่ะ ก็คือ สำหรับมือใหม่หัดปลูกหรือว่าอยากลองปลูกดูก็ปลูกแบบนี้ก็ได้นะคะ ต้นหอมเนี่ยหัวหอมเนี่ยค่ะ ก็เอาลงในปลูกในถาดหลุมไว้ก่อน พอเราเอามาปลูกอย่างนี้ค่ะ ก็ง่ายก็คืองอกเลย ไม่ต้องรอให้มันงอกในแปลงนะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ